กันเลย สวัสดีครับ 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 พี่วิภาดาใช่ไหมเอ่ย เรายังไม่เคยคุยกันเลย สวัสดีครับ เปิดเพลงให้ฟังก่อน เปิดไม่ได้ สวัสดีครับ ดูซิมีใครไลฟ์อยู่บ้าง เผื่อเราจะไปไลฟ์ด้วย ไม่มีใครเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดึกแน่เลยไม่มีใครเลย สวัสดีครับทุกคน คุยกันได้นะครับ เพราะว่า เหงา สวัสดีครับ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังรออัปเดตก่อน เราไม่มีคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเลยอะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน เหมือนเรามาไลฟ์เฉยๆ แล้วก็เราไม่ได้คุยอะไรกับใครเลย ดูแมวดีกว่าไหม ดูแมวเราดีกว่า นี่ไหม อึ๊บ นี่เดี๋ยว อึ๊บ เนี่ย นี่มานี่มานี่มานี่เดี๋ยว แมวดื้ออะ แมวไม่สนใจเลย สวัสดีครับทุกคน เฮ้ย เราเจอคนคุ้นหน้าเราแล้ว หนึ่งคน หนึ่งคนถ้วน วันนี้มาดึกดึก จับก้อยมานี่เลยลูก จับก้อยครับ ไม่ต้องตกใจมานี่เลย อึ๊บ แอ จือ Black Panther ฮ่าจะเป็นยา โอ๊ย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 ยา ไม่แก้ไม่แก้ จะตีหนึ่งแล้วยังไม่นอนเหรอครับ ยังไม่นอนครับ เพิ่งกลับมาถึงบ้านครับ ไป คุยงานมา สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ชื่อแทนนะ อุ้ย พี่โบ พี่โบ สวัสดีครับ กินโชว์เลย ขานุ้งแทนว่ะ นี่ไลฟ์มา3 วันแล้วพี่โบวันนี้วันที่3เพราะว่าเหงาก็เลยไลฟ์เมื่อวานไลฟ์กับน้องทศไป สวัสดีคนดูทั้ง 1,100,000 คนครับ กินไหม กินปลาทอดโชว์ ลากสมายมาไลฟ์บ้าง ได้ครับเดี๋ยวลองชวนดู เมื่อวานก็คุยกับทศแล้วว่าเดี๋ยวแบบจะเอาสมายเอามิลลี่อะไรมาไลฟ์ด้วยกัน ปกติจะไลฟ์ช่วงแบบ 4 ทุ่มอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าวันนี้ไปคุยงานมาไงแล้วกลับมาบ้านแล้วว่าง ก็เลย สักหน่อยละกัน สวัสดีครับพี่ๆทุกคน เราก็ไม่รู้แหละว่าเราจะพูดอะไร เราจะบอกว่าเราซื้อปลาทอดมากินตอนเย็น อร่อยมาก อยู่ถึงเช้าไหมไลฟ์นี้ ไลฟ์นี้เอาไว้ถึง15 นาทีก่อน ไม่น่าจะถึงเช้า สวัสดีครับทุกคน อยากเปิดเพลงให้ฟังนะแต่ว่า อัปเดต รอก่อน เฮ้ย อัพเสร็จแล้ว เปิดเพลงกันดีกว่า เราจะคุยอะไรกันดี กินปลาโชว์เลย สวัสดีครับทุกคน ขอเพลงคาราบาวได้ดีทุกเพลง จัดไป รอแป๊บ สวัสดีครับทุกคน แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราขอเปิด เพลงคาราบาวให้พี่สาวเราก่อน มา เป็นไง ยิเลต บ้าบอ ยิเลตอะไรก่อนเขาจะฟังเพลงคาราบาว ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน เข้ามาแล้วออกได้นะ เพราะว่าเราไร้สาระ เลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย แมวสะกิดขาทำไงดีอะ แมวอยากคุยด้วยแน่เลย อุ้ยมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เนี่ย นี่มาลงมา เพลงโดนใจ ใจของใคร สวัสดีครับ ผมชื่อเฉาก๊วยครับ โอ้ยอะ How are you and how is baby kitten? I'm okay and my kitten is okay. พี่สมัคร casting ยังไงครับ ตอนนั้นปีพี่มีสมัครเขามีเปิดโปรเจกต์ New Star ครับ ก็เลยลองส่งโปรไฟล์ไป แต่ว่าปีนี้มีไทยซูเปอร์โมเดลนะ มีผู้ชายด้วย ลองส่งดู แต่ว่าไม่รู้ปิดรับสมัครหรือยัง เอ้ย เบาๆสิ อ่ะ อ่ะ ดื้ออีกแล้ว ยิ้มเร็ว smile โอเค ไม่ยุ่งแล้ว ดื้อ เป็นแมวที่โคตรดื้อ
60 Minutes
นี่เห็นปะ
Play
เห็นปะ
The Original
เปลี่ยนเพลงเอง น้องขอโทษนะพี่โบ พอดีว่าแมวมันไม่อยากฟังคาราบาวอ่ะ แมวอยากฟัง Silly Fools อ่ะ แล้วไม่กินนมหรอ แล้วเทนมให้แล้ว สวัสดีครับทุกคน ทุกคนที่มาดูไลฟ์วันนี้นะ จะได้ดูเราตีกับแมว ไม่ได้แกล้ง แมวเปลี่ยน แมวเปลี่ยนจริงๆ ใช่ปะ อะไรลูก กลัวไม่เอาสิ ขอบคุณครับพี่โบอุ๊ยพี่โบให้ของขวัญเหรอ อุ้ยขอบคุณครับ น่ารัก ให้เฉาก๊วยหอมแก้มหนึ่งที อะไร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทุกคน แล้วเฉาก๊วย แล้วมีของตัวเองจะมาแย่งคนอื่นกินทำไม อุ้ยพี่โบส่งซูชิให้เฉาก๊วยกินซูชิไหม กินซูชิไหมกินซูชิไหมอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึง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  อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง เอาจริงป้าไลฟ์วันนี้เป็นอะไรที่แบบไร้สาระมากเลยแบบเรามาคุยกับแมวมาตีกับแมว พี่มีละครเรื่องอะไรต่อไปครับ ตอนนี้มีรอ on air เรื่อง ohmphrayafai ครับ แต่ว่า ไม่รู้จะ on เมื่อไหร่เหมือนกัน เพราะว่ามีละครในสต็อกของช่องหลายเรื่องเหมือนกัน ฝากติดตามทุกๆเรื่องด้วยครับ สนุกทุกเรื่องแน่นอน Can I get a screenshot of you and baby kitten please? Okay, just minute. Okay. เฉาก๊วยเร็วดูกล้อง One two three. โอ้ย เขาบอกว่า ในละครหล่อกว่า ใช่ครับ เพราะว่าในละครแต่งหน้า ก็เลยหล่อกว่า ต้องให้เครดิตพี่ช่างแต่งหน้า So cute, thank you. You welcome. โอ้ยเฉาก๊วยไม่เอาแล้วมาเปลี่ยนเพลงคนอื่นเขาทำไมเนี่ย แล้วเฉาก๊วยก็มาเปลี่ยนเพลง บ้าบอ เธอใครอ่ะ เราชื่อแทนเองเธอ แล้วเธอชื่ออะไร เราก็มาไลฟ์ไปเรื่อยแหละเธอ เอา ก็พี่ถามว่าผมคือใคร ผมก็บอกผมชื่อแทนครับ ชื่อแอม ชื่อแอมค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ครับผม พี่บัวยังอยู่ไหมเนี่ย เอาไปแล้วไม่ฟังเพลงคาราบาวเราแล้วเหรอ สวัสดีครับทุกคน แนะนำตัวก่อน ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผม ชื่อแทนครับ เป็นนักแสดงของช่อง7นะครับ ละครเรื่องลูกผู้ชายไม่ตะพดเพิ่งจบไปครับผม แต่ว่าตอนนี้เราตีกับแมวอยู่ ฉันเคยดูนะ ดูเวอร์ชันไหนครับ เวอร์ชันพี่พอสลันหรือเปล่า หรือว่าเวอร์ชันล่าสุด อะไรครับ กับก็จะเอาอะไรลูก สนุกค่ะ ขอบคุณครับ สนปะ แมว ดูทุกเวอร์ชัน ขอบคุณครับ มาไลฟ์แป๊บๆ เดี๋ยวจะไปแล้ว แล้วเป็นแมวเด็กจะกินปลาทอดได้ยังไง เคยดูละครแก เอ้ย ขอบคุณครับ แกหล่อไป โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลย เราหล่อเพราะว่าเราฟิลเตอร์หรอกเธอ เสื้อน่า I like your shirt Thank you so much เวอร์ชันนี้สุภาพบุรุษ ไม่เราตั้งใจเราตีความเวอร์ชันนี้ให้ไม้มันเป็นผู้ชายสู้ๆเอ้ยไม่ใช่สู้ๆเลยผู้ชายซื่อๆ เดี๋ยวตกลงไปเดี๋ยวเจ็บทำไง พรุ่งนี้ไลฟ์ตอนไหน น่าจะค่ำๆครับ วันนี้มาไลฟ์ดึกเพราะว่าเพิ่งกลับมาไปคุยงานมา แต่ว่าเดี๋ยวสักแป๊บจะไปแล้ว อะไรลูก แมวเราดื้อมากเลยทุกคน หรือว่าเพราะว่าเป็นแมวเด็กก็เลยดื้อ เปลี่ยนเพลงอีกแล้ว ไม่เอา กินปลาไปทอดไม่ได้ ยังเด็กอยู่เลย ขอขึ้นจอคุยพรุ่งนี้ได้ไหมคะแทนได้ครับถ้าเวลาเราไลฟ์ตรงกันนะ ฮาสิเพนยาเคยดูไลออนคิงไหม แต่ของเรามันเป็น เสือจากัวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวสักแป๊บเราจะไปละ ชื่อจริงอบเชยชื่อจริงอบเชยอาจจะไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ไม่มันเป็นแบบ ผู้ชายที่โตมาจากมากับพ่อคนเดียวไงแบบไม่มีแม่แล้วก็แบบเป็นผู้ชายซื่อๆแบบ ก็จะมีความตรงๆก็เลยแบบไม่ได้สนใจเรื่องผู้หญิงไง แต่เอาจริงป่ะถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะผู้หญิงบุกขนาดนี้ยังไงต้องรู้ตัวแล้วป่ะ เราก็ชอบแมว มีคนบอกว่าชอบแมว แนะนำตัว ชื่อเฉาก๊วยครับ ชื่อเฉาก๊วยครับ อะไรเอ่ย เราชอบซื้อปลาให้แมวประจำแมวเรามันยังเด็กอยู่เลยมันกินอาหารเปียกอาหารเม็ดเด็กแล้วก็นมแพะ เปลี่ยนเพลงอีกแล้ว แมวที่โรงเรียนอ๋อ
Custom ได้40,000ป่ะคะอันนี้ใช่
อาหารคน
40,000ซื้อเนี่ยหยงเดี๋ยวมึงเจอสารโลก
<laughs> ไปครับงั้นเดี๋ยวเราไปแล้ว พรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไลฟ์ให้นานกว่านี้ บ๊ายบายครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน แมวบางตัวเขากิน
Custom ได้
แมวเรามันยังเด็กอยู่เลยแบบ
40,000ป่ะคะอันนี้ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่ากินอะไรได้บ้าง ไม่เคยเลี้ยงแมวครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายเจอกัน
ฟ้องศาลตายายได้ด้วย